สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกน้องๆครับบอกเด็กๆลูกตีหัวหน้าตาข่ายนะครับ การตีหัว ตีหัวหน้าตาข่ายอันดับแรกครับโยนก่อน โยน หัวเราซ้อมหม่งมาแล้วทักษะเราได้หมดแล้วนะครับ สำหรับ สำหรับส่วนตัวผมแล้ว ผมถนัดขวานะครับ การตีหัวฝั่ง เหลี่ยมทางซ้ายของหัว จะถนัดที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า วิธีการตีหัว จะเป็นยังไงจะโดนจุดไหนยังไง อันดับแรกโยนตะกร้อนะครับ โยนขึ้นตรงๆเลยนะครับตรงหน้าตาข่าย โยนแล้วก็เข้าไป แล้วก็ตีหัวให้มันข้ามก่อนนะครับ แล้วถอยออกมาแล้วก็โยนไปข้างหน้า ตีหัว นะครับ อ่าฝึก แบบนี้นะครับฝึกจนชินฝึกให้ชินนะครับตีให้แม่นตีให้หนัก อ่าแล้วก็จะมีอีกลูกหนึ่ง ที่ผมจะมาแนะนำน้องภูมินะครับ ก็เห็นในแมตช์แข่งเนี่ย เห็นหลายครั้งแม้กระทั่งการซ้อมนะครับ จะจะจะตีหัวแบบนี้เพราะว่า เขาไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝึกตีหัวข้างนี้ แต่สำหรับผมแล้วผมก็ไม่ถนัดนะ แต่ว่า จะมาแก้ลูกนี้ มาแก้ลูกตีหัว ในลักษณะที่ลูกมันล้นมา เฮ้ยเดี๋ยว ครับต่อไปนะครับก็จะให้เด็กๆนะครับซ้อมตีหัวนะครับโดยการโยนลูกขึ้นหน้าตาข่ายแล้วก็ ฝึกตีหัวนะครับ เอาเริ่มเลย อ่าภูมิมา โยนอะไรไป โยนข้างหน้าหน่อยโยนข้างหน้าหน่อย ไป เออเนี่ยอย่างเงี้ยภูมิเนี่ยดูดูดูวุฒิเนี่ย อ่าตี ตีจุดนี้แหละภูมิทีนี้ใส่น้ำหนักหน่อยใส่น้ำหนักใส่ความเร็วหน่อย เออนี่ได้เห็นไหมดูจังหวะจังหวะเข้าอ่ะดูเซียนวุฒิหนึ่ง เออ ครับหลังจากที่ให้โยนเองแล้วนะครับผมก็จะโยนให้นะครับเหมือนกับเราซ้อมปาดนะครับ ผมก็จะโยนให้แล้วก็ อ่าฝึกเข้ามาตีหัวอ่าพร้อม ปึ๊บ ตี คือเราตีหัวปุ๊บโดดสูงๆหน่อยโดดสูงๆแล้วสะบัด สะบัดล็อกคอสะบัด ตี เออต่อไป เอาสะบัด มันโดนเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมเหลี่ยมข้างหน้าเนี่ยนะผากเนี่ยสะบัด ปึ๊บสะบัด เย่ ปึ๊บสะบัดเลย เฮ้ยตีหัว ชอบเข้าไปใต้ลูกถ้าเราเข้าไปใต้ลูกอะ โอกาสที่ลูกมันจะพุ่งอะ มันยาก ถ้าเราโยโยนตะกร้อเนี่ยตีหัวเนี่ยหรือจะปาดหรือจะเหยียบก็ช่างตะกร้อต้องอยู่ข้างหน้า เพราะอะไรรู้ไหมเราพุ่งเข้าหาแล้วก็สะบัดลง แต่ถ้าเราเข้าไปแล้วตะกร้ออยู่ใต้ลูกเราอยู่ใต้ลูกตะกร้อตะกร้ออยู่บนเนี้ย เราจะไปกดมันได้ไงมันต้องตีโด่งอย่างเดียวครับเออต้องตีโด่งไปข้างหลังอย่างเดียว อ่าเลยนะ ปึ๊บดี แน่เห็นไหมภูมิเห็นไหมเห็นไหม ปึ๊บหาจังหวะเข้ามาสะบัดเลยกดเลยกดได้ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บเร็วอ่า ปึ๊บเร็ว อ่า ปึ๊บแน่นนี่ ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็จะ ไป อ่าแก้ อ่าลูกตีหัวให้น้องภูมินะครับ ก็จะมีลูกที่ คุยกันมาตอนแรกๆนะครับ ไอ้ลูกลูกที่เขาล้นมา ครับสำหรับการแก้ของน้องภูมินะครับผมจะมาแก้ลูกลูกตีหัวเพราะว่าเห็นบ่อยนะครับแม้กระทั่งการการซ้อมนะครับแล้วก็แมตช์แข่งนะครับคือลูกที่เขาเปิดแล้วชงล้นแล้วก็บางทีเขาเปิดล้นมา คือจริงๆแล้วตะกร้อมันสามารถตีหัวเอาแต้มได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดออกมาแต่ว่าน้องเขา เอ่อก็ตัดสินใจที่จะตีหัวแต่ว่าไปดูกันครับว่าแรกๆเขาทำยังไง โยนมาโยนมา เออ เนี่ยครับ น้องภูมิน้องภูมิจะหม่งไปประมาณนี้นะครับ คือหม่งประมาณนี้ก็คือมันมันเขาเขาก็เกี่ยวได้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ถนัดไหม
ไม่ครับ
ไม่ถนัด อ่า เนี่ยครับน้องเขาจะตีหัวประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่า อ่าการแก้นะครับ การแก้ไขลูกนี้นะครับการแก้ไขลูกนี้แล้วก็ตีตีให้ไวตีให้ได้แต้ม เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ะมาดูนะครับ อ่ะ เห็นแล้วนะครับเห็นว่ามันล้นแล้วนะครับ บิดตัวนะครับเบี่ยงเบี่ยง จากที่เราจะตีอย่างนี้มันไม่ถนัดนะครับถ้าปกติน้องภูมิจะมงแบบนี้นะอ่ะล้นหล่นนะเราเขารอบล็อกแล้วนะ แล้วลูกมันล้นมา น้องภูมิตีไปอย่างนี้ครับ เขาก็เกี่ยวได้นะ แต่ แต่เราไปแก้ปัญหาก็คือ พลิกตัว ใช่ไหม เราพลิก เนี่ยหันหน้าเข้าแล้วก็ เอาเนี่ยกลับตัวกลับหลังเลย กลับหลังเลยอ่ะ ล้นหล่น แล้วก็กดลงไปเลย เพราะเขาตั้งหลักไม่ทันอยู่แล้ว เขาเรียกอะไรอะกลับตัว ตัวแล้วสะบัด นะพลิกตัวให้พลิกตัวให้ไวเพราะว่า เห็นหลายลูกเลยไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าลูกมันพุ่งมาอย่างนี้แล้วก็ตีไปอย่างนี้นะลูกมันโด่งมันโด่งตัดสินใจได้จะเปิดหรือว่าจะตีหัวข้าม แต่ แต่น้องภูมิเนี่ย ยืนรอยืนรอแล้วก็ไปอย่างเงี้ยโอกาสฟาวก็มี โอกาสที่เขาจะเกี่ยวได้ก็มี ฉะนั้นแล้วต้องพลิกตัว แล้วก็กระโดดสะบัดลงเลย กดลงเลยอ่ะ ลงลงมา ปึ๊บ นี่ครับ สะบัดลงเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องเขาซ้อมกันครับ ลองพลิกตัวเหมือนที่พี่บอกสิ อ่า เซนวุฒโยนล่นมาเลย แล้วก็เนี่ย ใช้ตรงเนี้ย ตรงหน้าผากเนี่ยเออเหลี่ยมซ้ายเนี่ย เอาเลย ปึ๊บบีด ถ้ายืนหน้าซ้ายก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าแต่ว่าหน้าขวาเนี่ยครับหน้าขวาต้องพลิกตัวไปไวแล้วก็จิกลง เอาเหลี่ยมซ้ายดิภูมิ เหลี่ยมซ้ายดิ ตีตรงกลางมันก็ไม่ค่อยลงนะเหลี่ยมซ้ายพลิกเหลี่ยมซ้ายลงเออนั่นแหละ แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยวนวนย้อนปิมไปข้างหน้านั่น พลิกตัว ครับอ่าเราบล็อกปุ๊บทีนี้ลูกมันล้นอ่ะจากที่เราจะตีหัวโด่งๆใช่ไหม เราก็แค่ก้าวไปเนี่ยแค่เนี้ย เห็นไหมปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ ตีหัวเลย อย่าอย่าเพิ่งเอาหัวไปดูแล้วก็เนี่ยมันมันจะล้นมาเนี่ยปุ๊บแล้วก็ตี ลูกตะกร้อเลย ปุ๊บตี โอ้โหตีหัวไม่เป็นนี่มา อ่ะ ตี ได้มันโดนตรงกลางใช่ไหม โดนเนี่ยโดนข้างล่างเลยที่เรามองเห็นเนี่ย โดนจิกจิกลงมาเลยอ่ะ ตี ได้ ตัวไว้ เออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ตัวไว้ นี่ ตัวถูกแล้ว ล้นละ ทำไม เฮ้ยล้นละพลิกว่า ตีหัวไม่เป็นเฮ้ย ตีเฮ้ย มันโดนตรงกลาง
ครับก็อย่าลืมเอาไปฝึกกันนะครับ สำหรับ ลูกตีหัวนะครับ ลูกหน้าตะข่ายนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องมาเปิดชงตีนะครับ ในจังหวะที่เขาชงล้นแล้วก็เสียหลักกันแล้วนะครับเราก็ตีหัวแล้วครับ ลูกฉาบฉวยนะครับเขาเรียกลูกฉาบฉวยหน้าตะข่าย ครับก็อย่าลืมไปฝึกกันนะครับ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คง จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วฝากอย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ